สาวมาใช่ไหม
สาวไหน
สาวที่ไหนไม่รู้
เออ
มาแล้วไอ้สิทธิ์พูดติดอ่างใส่เขา
เออ
เขากรี๊ดเฉยเลย
เขากรี๊ดเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมต้องไปฝึกติดอ่างแล้ว
ทำไม
สาวจะได้กรี๊ดบ้าง
สาวจะได้กรี๊ดบ้างเออโห สวัสดีครับเสกอิลิ ทำไมช่วงนี้คุณหายหน้าหายตาไปไหนครับ ได้ยินข่าวว่าคุณมี อะไรครับ
ผมหิวข้าวผมสั่นแล้วเนี่ย
เอา ทันแล้วก็นอนอยู่เฉยๆนะ
ผมไม่รู้ผมเฮ้ย
ฮะ สั่นอะไรครับ สั่นสู้หรือสั่นอะไรครับ ฮะ
อะไรครับ
โอ้บางก็คิดถึงเนี่ยครับนี่นอน
คิดถึงผม
ทั้งวันเลยนะครับมาเห็นนอนอยู่ในเปลถามว่าใครนะที่แท้ได้บักเสกอิลิเองนะ โอ้โห เห็นเสกอิลิไม่ได้ครับขาอ่อนครับ
เก็บไว้แค่
เอานี่ครับแบบนี้ครับเอานี่ครับแหม ต้องใช้มาตรการนะครับติดโซเชียลนะทุกวันนี้นี่ ต้องเอาแบบเอาคลิปหนึ่งมาแลกก่อน
ครับ
เออโอ้เตี๋ยวสนอบัวบาน บานบอกหมันไส้พี่เสกมากเลยทุกวันนี้
เว้ย
ไม่มาเล่นกับบัวบานเลย
นี่ไม่ค่อยได้เล่นครับ
ทำไมครับคุณไปเล่นอะไรแทนครับทุกวันนี้เนี่ย สิทธิ์บอกนอนก็นอนดึก มีความรักหรือเปล่า
นะครับ
ฮะ
ครับ
โอ้ โอ้ เอาเราขนใส่เลย อ้าวทำไมกองทรายมันราบคาบอย่างนี้ล่ะ
เมื่อวานฝนตก
โอ้ย
ใจเบิด
แล้วบักสิทธิ์ไปไหนเมื่อกี้เห็นอยู่เลย
กลับบ้านแล้ววะ
โอ้โหหลอยดีพวกนี้หลอยดี
ที่มันกลับจังไง
มันโตขึ้นนะครับแค่ใช้เวลาแค่ปีหนึ่งนี่ อย่าเอาเลยเสกนี่
เอ้ามาแล้ว
คิดถึงพี่เสกครับพี่เสกอยู่นี่ไม่ค่อยเล่นกับผมเลย
นึงให้ขึ้นเลยเนี่ย
ดู
ลุกขึ้นอีก
พี่เสกเสกอิหลีนะครับมาเล่นกับบัวบาน เอ้า บัวตูมบัวอะไรก็นอนอยู่ด้วยนู่น พี่หลายกับพี่การไปเก็บเห็ดอยู่นะ โอ้โหดูโกงดากสิ
บ่หยาดเลยเหรอ มึงทานอีกเหรอ
ไหน
นอนทาน
ชุดแม่
ลื่น
ก็เล่นกับชื่นใจไหมฮะ
ไม่ครับ ไม่ใจครับไม่ใจ
ชื่นใจอะไรครับ
ผมไม่กล้า
ชื่นใจกับไพฑูรย์
ฮะ
เอ้ยชื่นใจกับบัวบาน เจก็อยู่ข้างหลังนู่นนะ
เอาให้
เอียงเอียงนั่นชื่นใจวิ่งใส่เลย
สงสัยอยากให้ผมแห้ง
เอา
ครับชื่นใจเนี่ยผมเกือบแล้วครับ
ดูครับชื่นใจ เกี่ยวอะไรครับ
เกือบโดนดึงมือ
วันไหนฮะ
วันไหนผมจำไม่ได้
แล้วบัวบานนี่กลัวไหม
วัน
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมนี่
ไป
โอ้
พรุ่งนี้กีฬา
ต้องให้ว่าครับน้องนี้นี่ ให้เขาอยู่ในกฎในเกณฑ์นะ
นอนเร็วนอนเร็วนอนก่อน
โอ้โหเล่นกันนะไม่ได้เล่นกันนาน
มาเลย
ช่วงนี้หาวิธ
เอ็มีเลย
ช่วงภาคหลังๆมาเนี่ยพูดติดอ่างนะ
เอ็มเลย
หาวิธีแก้ไขอยู่ พูดช้าแล้วก็แล้วแต่มันรู้สึกแบบเหนื่อยนะเวลาพูดช้า
เมื่อวาน ลืมไปแล้ว เมื่อวานอะสาวมาใช่ไหม
เช้าไหน
สาวที่ไหนไม่รู้
เอ
มาแล้วไอ้สิทธิ์พูดติดอ่างใส่เขา
อ
กรี๊ดเฉยเลย
เขากรี๊ดเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมต้องไปฝึกติดอ่างแล้ว
ทำไม
สาวจะได้กรี๊ดบ้าง
สาวจะได้กรี๊ดบ้างโอ้โห แค่ติดอ่างสาวก็กรี๊ดแล้วใช่ไหม
ใช่
แม่
เขา เป็นหนึ่ง
ตะกี้เห็นสิทธิ์นั่งอยู่
รถ
บนนี้นะฮะ ประมาณชอบมากเลยเวลาเสกมาแกล้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ดูบัวหลายเก็บขยะเหมือนเดิม โอ้โหบัวบาน กลางขายาวมากลูก ผมบอกแล้วครับสุดท้ายครับน้ำขังครับคุณตาไม่เชื่อผมนี่ ถ้าบอกว่าให้รถไถไป สุดนู่นแล้วก็แล้วนะครับไม่ต้องมาเสียเวลากลนะฮะ ดูนะครับดูบัวบาน โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูนะครับ
เอาบักบัว ไป แก้มจับแก้ม
ดูแก้มนะครับดูแก้ม
แก้ม
ดูเล่นเล่นกับเสกนะครับ
โอ้ยลูกไร มึงออก
เฮ้ยประตูมเดินมา เช็คนะครับว่าเอ้ย
หูเด็ก หัวลุกได้คือบ่ลุก
โอ้โห โอ้โห บอกให้รถไถมาดันไม่เห็นมาเลยครับเดี๋ยวไม่รู้รถไถไปไหนนี่
บุมบุย
เดี๋ยวไปขี่ของ น้ำโมมาไถเองนะ
เอาน้ำมูมีนะ
มีน้ำโมมีรถไถอยู่ เอาดูฮะดูนะฮะ
รีบลุกเลย แล้วเอ็มมาแล้วเอ็มมา มาเร็วมาเอ็มมา เอ็ม มาเร็วเอ็มมาเร็ว เอ็มมาเร็ว
ดูนะครับดูนะครับ
อะไรหาวบ่ เกาก็เดี๋ยวเกาหายเดี๋ยวเกาหาย นี่อยู่คือบ่ไปโดน ไปตัดเล็บก่อน
โอ้โหดูพิเศษนะครับ ที่ พี่เสก ลงคลิปช่องตัวเองด้วยนะครับผม
ลงครับ
วันนี้จะลงไหมครับ
ลงครับ
เออ
เป็นหนึ่ง
เออ
คนที่เกาให้
ดูบัวบานเขาแบบมีความสุขมากนะ เจอ
ลายมือมาไอ้ช่องปัง
ทำไมครับแฟนคลับเยอะ
FC มาเยอะครับ
โอ้โหดูสบายใจ
4 วัน
นอนได้เสียแกล้งนะ โอ้ อือหือ
เดี๋ยวไป
ดูโอ้โห
บัวบุมบุย อ้วน
โอ้โหแบบ งาก็ใหญ่นะ
แต่ที่รู้ไปแล้วครับ ไปงานไปแล้วครับ
เสกก็หายหัวดีนะทุกวันนี้ฮะ ตามตัวยากมากเลย
ยากอยู่บ่
ยากอยู่ครับ
ไม่ยากหรอ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยทุกวันนี้ตามภาษาเด็ก
ไปโรงเรียนไง
กลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ค่อยเห็นนะทุกวันนี้
เห็นอยู่
คุณหายตัวไปไหนมาครับ เสกอิลิ
ผมก็ไม่ได้หายตัวไปไหน
ฮะ
ไม่ได้หายตัวไปไหนหรอก
คุณชอบหายตัวครับ
นี่จ้ะ
เอานะครับ ก็ลาไปด้วยวันนี้ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ บัวบานด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอา นอนนอนนอนละเมอเอ้ยโตขึ้นไวเหรอ ก็ยังตัวกระเปียกอยู่เลยครับ เท่าบัวบานแล้ว มาดูว่าใครจะสูงกว่านะ
ตัวบาง
ระหว่
กว่า เนี่ย
างบัวบานกับ เสกนะครับ เนี่ยตะแคงคอใส่เขาไม่ทำนะ แต่เขาจะแบบแกล้งแรงๆเตะปล่อยอะไร ตามภาษาบัวบานแล้วครับผม ไอชิมา สวัสดีครับ